เราก็ใส่บักหอยครับพี่น้องเด้อ ใส่บักหอยลงไปครับ นี่ไงสีสันได้การเลยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ได้หอยแมงภู่พี่น้อง นี่ครับ หอยแมงภู่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องโอ้ย ได้มา10 โลพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้ว่าสินึ่งครับ นึ่งแล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง นึ่งตำบักหุ่งแล้วก็สิแกะเอามาผัดพี่น้องนี่ นี่ครับ นึ่งเสร็จแล้วก็สิเอามาผัด แกะออกแกะเปลือกออกล้างออกเอามาผัดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเตาถ่านนี่เอาครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ดังไฟติดกันพี่น้องสิติดบ่เนาะไฟนี่เนาะ ครับเสร็จครับเดี๋ยวมาแกะครับ แกะแล้วเราสิผัดเมนูหนึ่งครับแล้วก็ตำบักหุ่งกินกับอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ครับผมนี่เดี๋ยวนึ่งแล้วพี่น้อง นึ่งเสร็จเรามาแกะครับ แกะไว้ถ้าผัด อันนี้เอาไว้ถ้าผัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แกะออกเอาแต่อันนี้มันครับ ผัดแซ่บๆข้าวร้อนๆพี่น้อง นี่ครับแกะออกจั่งซี้ครับ หลังจากที่เราต้มลงครับอันนี้เอ้ยผัดกะเพราก่อนครับ นี่ครับผัดกะเพราหอยครับ นี่ครับ เตาถ่านนี่เขาเด้อครับมื้อนี้ นี่ครับ แต่มันเราอาจสิมีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องจัก เป็นจั่งใดครับนี่ครับ ผัดหอยแมงภู่พี่น้อง ผัดใส่บักเขือครับ นี่ครับ ครับ ปรุงเครื่องลงไปเลยพี่น้องตามที่มักครับ เพราะว่าหอยนี่เรานึ่งแล้วครับเนี่ย เรานึ่งแล้วเรียบร้อยครับให้บักเขือมันสุกจักหน่อยแล้ว เราค่อยเอา หอยใส่ครับ ผัดเนี่ยมีตำบักหุ่งพร้อมครับ เอาเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เรื่อยๆครับ เย้ เด็ดของเราคือหอยแมงภู่ครับ คือว่าหอยนี่มันสุกแล้วเด้อพี่น้อง หอยมันสุกแล้วเราผัดบักเขือมันสุกก่อน ใส่พริกสดครับ กลิ่นไหมพี่น้อง หอม เฮาสิผัดใส่โหระพานะครับ ผัดใส่โหระพาเอาพี่น้อง เพราะมันสิได้มีกลิ่นหอมขึ้นมาครับ สีสันครับ สุดยอดแต่เมืองพลครับ เดี๋ยวสุดท้ายครับ ใส่โหระพาลงไปครับ นี่ครับ โหระพา สุดยอดครับ เมนูของเราคือผัดหอยแมลงภู่ใส่น้ำมันหอยครับ ใส่บักเขือพร้อมเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ได้การแล้วครับ เสร็จ เป็นไงพี่น้องครับ นี่ครับ ไปครับพี่น้อง สีสันครับ เสร็จไปหนึ่งเมนูครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูผัดหอยแมลงภู่ครับ เมนูต่อไปครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ นี่ครับ ตำใส่พริกแห้งครับพี่น้องครับ พริกสดหน่อยหนึ่งครับ แล้วแต่คนมักครับอันนี้ สุดยอดพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูครับนี่ นี่ผัดหอยแมลงภู่ครับ เมนูต่อไปตำบักหุ่งครับ เอาตามที่เฮามักเลยครับ มักเปรี้ยว มักหวาน มักส้มครับ ใส่บักนาวลงไปพี่น้อง อันนี้คือบักนาวครับ นี่เครื่องปรุงของพี่น้อง ใส่ปลาแดกครับ เนี่ย จวกลงไปพี่น้อง โอ้ย คักหลายครับ น้ำกระเทียมดองจักหน่อยครับ แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ หอมครับ ชิมได้ทีแล้วอะ นี่ครับ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปครับพี่น้อง หอมครับพี่น้องเอ้ย สีสันครับ เสร็จ ชิมก่อนพี่น้อง สุดยอดครับ ทาน เสร็จครับ ใส่นี้เลย ใส่ถาดนี้เลย เรียบร้อยครับ กับข้าวมื้อนี้พี่น้อง มีผัดหอยแมงภู่ครับ เนี่ยต้มหอย นึ่งหอยครับ เนี่ยตำบักหุ่งพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งกับผักแกล้มครับเนี่ย ครับ แม่ผมก็มีอยู่ครับ แล้วก็มีนี่ตัวหนึ่งครับนี่ หมูย่างพี่น้อง แม่นบ่ หมูอ้วนครับ แม่นหมูอ้วนบ่ เออ ครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าว เรียบร้อย มาพี่น้องกินข้าวที่นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพี่น้อง กับตำบักหุ่งนะ แซ่บคือเก่าครับ ต้ม แซ่บ แขกหลายครับมื้อนี้
ยังเนียนเต็มที่
ผัดหอย ผัดหอยแมงภู่ใส่บักเขือเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ใบโหระพาครับเนี่ย มันหอมดี
หอมโหระพา
พริกผง ดีครับ
ผัดหอยลาย หอยลาย
อย่าเพิ่งไห้เด้อ กินข้าวก่อน อย่าเพิ่งไห้เด้อ <laughs> ตำบักหุ่งเรื่องตำมีไงครับ
น้องเลยมันน่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้อง พบพ้อกับช่องเขยอีสานใต้พอแซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แขกหลายพี่น้องเอ้ย ครับ
เห็นอยู่บ่
แขกหลายครับ กินข้าวครับพี่น้อง อบอุ่นมื้อนี้ครับ อบอุ่น กินแบบบ้านๆ พี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลายครับ เห็นบ่เห็นกินโลด เห็นบักเขือเลยทั้งนั้น ครับ แซ่บเลยล่ะ หมกหอยมันอ้วนดีนะ มันสดนะ
หมกหอยสดอยู่
แกง
แห้งเหนือคน
เนาะ ข้าวเหนียวอ่ะ แล้วลองเสียบตำบักหุ่ง ใส่มือไหมล่ะ เนี่ยครับ หอยอ้วนนี่ครับเนี่ยครับ หอย หมูเสือเสียสิ ผักบุ้งฮะมันยอดผักบุ้งครับ ยอดกันยอดข้างยอดเนี่ยพี่น้องฮะ ชม แซ่บพวกเราครับมื้อนี้ สุดยอดมาก ครับ อันนี้กินมันเหมือนแกะใส่ตู้เลย แล้วนั่งแกะตัว เสียเดียว บาง นั่งไหม จานไหน กินหลายคนเหรอแซ่บมาตำบักหุ่งอ่ะ กินสองคนเนาะ ฮอดบ่เหมือนตำน้อยเดียวอะไร กินตลอด นมเค็ม จานน้ำพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บครับมื้อนี้ กินหลายคนพี่น้อง กินหลายคนก็แซ่บ สุดยอด สุดยอดกว่านี้ก็ไปตานนะพี่น้องเอ้ย ครับ ทำยังไงครับ
บักหอยอันหน่อยเนา
มันสิตายดวงถึงอ่ะ เพราะว่าเทลงไปปึ๊บ มันลอยขึ้นมาอยู่ ตัวของถึงประมาณบ่หลายหรอก เนี่ย อันสุดท้ายเนี่ย
มันฮ้อน
โต้งเทิงกับเจมาเดียว
มันฮ้อนอย่างเทิงเลย
โต้งเทิงอันหนึ่งแต่ที่เด็กเรียกแล้ว
นี่ครับ
อันนี้ม้วนนี่ม้วนทั้งราง
สุดยอดพี่น้อง
นี่ใส่กะละมังมันที่บ่
เห็นไหม อ๋อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กับข้าวหลายอย่างนี้ก็พี่น้อง มีตำบักหุ่ง มีผัดหอยแมงภู่ แล้วก็ต้มหอยแมงภู่ครับพี่น้อง ครับผมมักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจครับช่องเขยอีสานใต้พาแซ่บครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลายครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ